สบายเลยใช่ไหมคะเกส เกส สบายไหม ล้างมือเสร็จแล้ว พร้อมเตรียมตัวเพ้นเล็บ ส่วนน้องกาย นอนเลยค่ะ ตัวสั้น ใช่ไหม
เจ้าตัวสั้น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 
<laughs> นอนแบบว่าดูสิ นอนสบาย ไม่งั้นพี่เขาก็ต้องเอื้อมเยอะอะ ใช่ป่ะ ขาสั้น
หลับหลับหลับ
พอพอพอนิ่งละ อุ้ยสบายอ่ะ มีคนเช็ดมือให้ด้วย สบายนะ อีกหน่อยเป็นง่อยเลยนะ
ไม่
ใช่ไหม
ไม่ไม่
อ่า นี่นะคะ อุปกรณ์ทั้งหมด โอ้ยดูแบบว่าสะอาดสะอ้านนะคะ มีน้ำยงน้ำยาเรียบร้อย อันนี้อ่างล้างมือเกต
อ้าวใจที่สุด
แล้วก็ สีที่นี่เขาใช้ โอ พีไอด้วยนะคะ
เป็นไงครับ เป็นไงครับกาย สบายไหมครับ
ไม่สบายเลย
เริ่มทาสีกัน
ครับครับ
พร้อมยัง
เป็นไงคะ
พร้อมยังคะ
ไม่รู้
จักรจีไหม
ไม่
จักรจีไหม
ทาสีเบสกันนะคะ
จักรจี
มองค้างยิ้มหน่อยลูก
สบายไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวมีหลับกับผมอ่ะ
สบายไหมครับ
จักรจีอ่ะ
จักรจีเหรอ เคิร์มเลยไหม เกาเท้าสองที <laughs> ยังมามาพูดเล่น หืม
ใช่
ด้านน้องกายนี่ไม่ได้ทำเล็บนะคะ เป็นผู้ชายทำเล็บเดี๋ยวเขาหาว่าเป็นตุ๊ดค่ะ ก็จะใช้นวดเท้า ดูเทอราปิสนวดแบบว่าพิถีพิถันมากเลยนะคะ ครีมก็ใช้ของดี ดีไหมครับ
ของแบรนด์อิสระค่ะ
ของแบรนด์อิสระเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เป็นแบรนด์ไทย
เป็นแบรนด์ไทย
อืม หอมไหมครับ หอมไหมไม่หอมเลย
หนองเลย
<laughs> โอ้ย จมูกไม่ถึง <laughs>
กะจี
สวัสดีค่ะ แม่แอนนะคะ ตอนนี้แม่แอนอยู่ที่โรงแรม So Sofitel Hua Hin นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่านี่ดูซิ
จักรจี
แม่นางน้อยนะคะ เขา request ว่าเขาอยากจะทำสปา ก็เลยพาเขามาทำมือและเล็บวันนี้น้องเกดเนี่ยโปรแกรม
จักรจี
paint มือค่ะ ดูซิ ดูซิดูซิดูซิ
จักรจี จักรจี
ทำไมหน้าง่วงงั้นน่ะ เขา paint มือเขาไม่ได้นวดตัวนะ
อยากนอน
นู่นนู่นเขาจักรจีจักรจีอยู่ข้างๆถ่ายอ่ะ
ไหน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  ไหนเนี่ยเหรอ
จักรจี
อะทำไมถึงจักรจีอ่ะ
จักรจี จักรจี
จักรจี ไหนพี่ก็ทำอะไรอยู่ นวดเท้า โอ้โห
จักรจี
โดนฝ่าเท้านิดนึงจักรจีเลยใช่ไหม
จักรจี
อย่าโอเวอร์
จักรจีไม่ได้โอเวอร์ ไก่บ้านจี
น้องเกด น้องเกดพี่เขาทำอะไรให้อยู่รู้ไหมคะ
จักรจี
ทำเล็บ
จักรจี
ตอนนี้เราทาก่อน น้องเกดมีเลือก paint หลายหลายลายมากเลยนะคะ
จักรจี
นี่เลือกลายเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าลายที่น้องเกรซเลือกเนี่ยคืออะไรเนาะ
จักรจี
อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างลายเล็บที่แบบสามารถ paint ได้นะคะ
มืดเปล่าเอามาดูตรงแสงเปล่า
ไม่เป็นไรได้ละแค่นี้แหละ น้องเกรซเลือกลายนี้ กับลายนี้อืม
สองอัน หัวใจอ่ะผมเป็นเธออะ
หวานแหววมากเลย
ผมเป็นเธอ
ดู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  ดูท่าคุณนายหลับแล้ว
เออหลับแล้วสบาย
สบายมากนะ อ่า นี่ทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทาสีนี้นะ มือขาวขาว
มีแฉกด้วยอ่า
เล็บเล็กไหมคะ ทายากไหมคะ
เล็บเล็กมากเลยค่ะ
อันนี้เป็นที่นั่งรอ
เล็บเล็กมาก แถมกัดเล็บด้วยค่ะ
แสงเข้ามาเยอะ
นอน
ง่วงนอน <laughs> ง่วงนอนแล้ว ดูท่า ดูท่า
จักรจี
เดี๋ยวต้องมีเด็กหลับคาที่นั่งทำเล็บแน่ๆเลย ฝั่งนี้ก็ยังไม่เลิกนะคะ สบายออก เป็นหม่าม้านะ
จักรจี
เป็นหม่าม้านะจะหลับไปเลยกาย
จักรจี
จริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนหน้าที่เขาจะเริ่มทำนะคะ เขาก็จะมีการ ล้างเท้าขัดเท้าอะไรอย่างงี้ด้วย
จักรจี
เพื่อขัดสิ่งสกปรกออกไปนะคะจะถ่ายไม่ทัน
นี่คือนวดเลย
อันนี้ก็จะเป็นล้างมือ แล้วคนนี้ล่ะทำอะไร คนนี้ล่ะทำอะไร
วันนี้เหรอให้กำลังใจ
นั่งรอ นั่งเฝ้าลูก
กองเชียร์
เฮ้ยกาย ขาเข้าเฟือกเหรอ ขาเข้าเฟือกเหรอ ใช่ไหม
ไม่ใช่
เดินไม่ได้แล้วเนี่ย เฟือกใหญ่ขนาดนั้น หูยกายถ้าจะสบายมากเลยอะ มาม่าอยากนวดมากเลย อิจฉาน้องกายมากเลย อิจฉาได้ปะ
อัน
อ้าว อย่าดึงออกนะ พี่เขาห่อไว้
งั้นเดี๋ยวผมไปไปสระว่ายน้ำนะ
อยู่นิ่งๆ
ได้ครับได้ครับ
เอาเอาทำไม
ไม่ต้องระแวงหลับก็หลับไปสิ มีการระแวงสะดุ้งตื่นด้วย
Relax ผ่อนคลาย
ผ่อนคลายมาก พนักงานที่ So Sofitel ทำสปาดีมาก ลิงหลับเลย ลิงหลับเลยใช่ไหม อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ เดี๋ยวพี่เขาทำเละนะ ทำแบบว่าสบายตัวสบายใจจนลิงหลับไปหนึ่งตัว เหลืออีกตัวหนึ่ง
เอ้
อันนี้หลับไม่ได้เพราะจักรจี
ย ไม่เชื่อตาจี เมื่อคืนนอนไม่หลับ
เมื่อคืนนอนไม่หลับอะไรล่ะ มุดมานอน ไล่ป๊าป๊าไปนอนเตียงเด็กแทน
ใช่ ไม่ เขาไม่อยากนอนเตียงเด็กอะ
เป็นไงคะ ขอดูหน่อย โอ้ เล็บกระจิตริด อยู่นิ่งๆหน่อย อยู่นิ่งๆหน่อย เล็บกระจิตริด แต่ทำออกมาน่ารักนะเนี่ย อ่ะ ให้พี่ทำต่อเลยเร็ว เดี๋ยวจะเสร็จละ
น่าจะข้างนู้นก่อน
อ๋อ
จัดการดัดไทยซะแล้ว
เสียง เสียงดังๆ
<laughs> จักรจีนัก
เสียงดังๆ ก็เลยต้องทำอย่างนี้เลยนะ ดัด
กักกุย กักกุย
เอาแตะหัวเลยค่ะ อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง สบายไหม
วอร์มร่างกายนิดนึง นั่งต่อแล้วนะ
วอร์มเอ็กซ์ไซ ส์
จากกระจีทั้งเจ็บอ่ะ
เจ็บเหรอ ตึงไง อุ๊ย พุง
ขยับนิดนึงครับ
จะกวักกวักกวัก
สบายไหม นุ่มไหม
เจ็บอ่ะ
เท้านุ่มไหมครับ
ข้างๆเลยใช่ไหม
เท้านุ่มไหมครับ กายเท้านุ่มไหม
โอ้ย
นุ่มไหม อยากรู้เท้านุ่มไหม เอาเท้าแตะหน้าดู <laughs> เอ้ย ไม่เอา ไม่เอา
อ่า อ่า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 
อ่ะ
หนึ่ง
อ่ะ อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวงวดหน้าเอาชุดผีเสื้อมาไหว้ด้วยนะ